بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าสีขาวของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือว่า Whitening Stories นะครับ วันนี้นะฮะเราคงจะมาพูดคุยกับ พี่น้องต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของการสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในครั้งก่อนนะครับเราได้คุยกับพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องการสร้างนะครับว่าอัลลอฮฺทรงสร้างเอกภพทรงสร้างชั้นฟ้านะครับแล้วก็พูดถึง คีราฟของอุลามะเกี่ยวกับการสร้างว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินเนี่ย อัลลอฮ์ได้สร้างอะไรมาก่อนหรือเปล่านะครับซึ่งเราก็ได้ข้อสรุปแล้วว่าก่อนสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินนั้นจะมีมัคลุก มีสิ่งถูกสร้างอื่นๆนะฮะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงสร้างมาก่อนในวันนี้นะฮะเราได้พูดค้างกับพี่น้องไว้ว่า เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของอารัช อาร์ชูนะครับบัลลังก์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า จริงๆแล้วความเป็นจริงของอารัชหรือว่าบัลลังก์นะมันลักษณะเป็นยังไงมีจริงหรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่มีหมายถึงอำนาจหรือว่าอะไรนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันแต่ว่าก่อนที่เราจะมาพูดถึงเรื่องอารัชเนี่ยเรา มีอีกหนึ่งประเด็นนะฮะที่มีความสำคัญเหมือนกันก็คือเรื่องของสิ่งแรกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับทรงสร้างขึ้นมานะครับ จริงๆแล้วอัลลอฮฺสร้างอะไรมาก่อนกันแน่เป็นสิ่งแรกสุดเลย ก่อนมัคลูกทั้งหมดนะฮะที่อัลลอฮฺทรงสร้างเนี่ยอะไรเป็นสิ่งแรกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงสร้างก่อนนะครับซึ่งเรื่องเล่าสีขาวของเราในวันนี้นะครับคงจะเสนอทัศนะอุลามะที่มีความสำคัญสองทัศนะหลักๆใหญ่ๆนะครับซึ่งเรื่องที่เราเล่ามาทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอะกีดะห์นะครับพี่น้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเชื่ออะกีดะห์ของเราโดยตรงเพราะฉะนั้นการที่เราเรียนรู้ในเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับก็ขอให้เราเชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอกเชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกพวกเราไว้นะครับคราวนี้นะฮะในสิ่งแรกที่อัลลอฮฺทรงสร้างเนี่ย อุลามะมีสองทัศนะด้วยกันใหญ่ๆนะฮะ สิ่งแรกที่อัลลอฮฺสร้างเนี่ยทัศนะของอุลามะกลุ่มแรกเนี่ยจะบอกว่าอัลลอฮ์นั้นทรงสร้างปากกาขึ้นมาก่อน สร้างปากกาขึ้นมาก่อน ปากกาอะไรฮะปากกาที่ใช้ในการเขียน บันทึกความดีความชั่วหรือว่าบันทึกกฎสภาวะที่เราใช้กันนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นตั้งแต่การสร้างเอกภพจนถึงวันกิยามะห์เนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากเอกภพหรือว่าเกิดขึ้นกับพวกเราพี่น้องที่ผมมานั่งอยู่ตรงเนี้ยนะฮะอัลลอฮ์ก็ทรงกำหนดไว้แล้วที่พี่น้องมานั่งฟังอยู่ตรงเนี้ยอัลลอฮ์ก็ทรงบันทึกทรงกำหนดไว้เรียบร้อยแล้วทุกอย่างเนี่ยอัลลอฮ์ทรงสร้างปากกาขึ้นมาก่อนตามทัศนะอุลามะกลุ่มแรกนะฮะสร้างปากกาขึ้นมาส่วนปากกาลักษณะอย่างไรนะครับแน่นอนนะพี่น้องมันคงไม่เหมือนปากกาที่เราใช้กันทั่วไปแน่นอนมันไม่เกี่ยวนะครับแต่ว่าอัลลอฮ์ใช้คำว่าปากกา ปากกาอย่างไรนะครับเราก็รู้จักปากกากันดีแต่ว่าลักษณะของปากกาเป็นอย่างไรว่าเราอาลัมนะครับเราก็คงจะไม่ต้องไปจินตนาการมัน เสร็จแล้วปากกาที่อัลลอฮ์สร้างเนี่ยอัลลอฮ์พอสร้างเสร็จอัลลอฮ์ก็สั่งอุกตุบจงเขียนนะครับ ปากกาก็จะถามพระองค์ว่าให้ฉันเขียนอะไร อัลลอฮ์ก็บอกว่าให้เขียนกอดอกอดัรให้เขียนกอดัรทั้งหมดนะครับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสิ้นโลกทั้งหมดปากกาก็จะเขียนนะครับเขียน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 ทั้งหมดสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราทุกคนนะฮะ ได้ประพฤติได้ปฏิบัติได้ทำไปทั้งหมดเนี่ยอยู่ในกอดอกอดัรหรือว่าอยู่ในการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดแล้วคราวนี้พอเป็นอย่างนี้นะฮะพี่น้องบางคนอยากจะถาม ที่ฉันเป็นมุสลิมเนี่ย อัลลอฮ์กำหนดแล้วใช่ไหมใช่กำหนดตั้งแต่ก่อนที่จะสร้างฉันมาใช่ไหมใช่งั้น ฉันก็ไม่มีความผิดถ้าฉันทำความชั่ว เพราะว่าอัลลอฮ์กำหนดอยู่แล้วว่าฉันจะทำความชั่วอีกคนนึงอัลลอฮ์กำหนดอยู่แล้วว่าฉันจะทำความดีเพราะฉะนั้นฉันทำดีทำชั่วอัลลอฮ์กำหนดมาแล้วฉันไม่มีความผิดใช่อย่างนั้นหรือเปล่าพี่น้อง ตรงนี้เป็นประเด็นเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันแล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงอัลลอฮ์กำหนดมาแล้วเนี่ยกับการที่เราพึ่งเราทำหรือไม่ทำเราทำความดีทำความชั่วอิบลิสเนี่ยเป็นชาวนรกเนี่ยอัลลอฮ์กำหนดมาแล้วใช่ไหมแสดงว่าอิบลิสผิดหรือเปล่านะครับอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาพูดคุยกันอาจจะเป็นช่วงท้ายๆนะครับคราวนี้ทัศนะอุลามะกลุ่มแรกบอกว่าสิ่งแรกที่อัลลอฮ์ทรงสร้างก็คือปากกา ทัศนะที่2นะครับเป็นทัศนะที่มีน้ำหนักนะครับแล้วก็เป็นทัศนะของอุลามะจุมฮูรอุลามะส่วนใหญ่ก็คือสิ่งแรก ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับทรงสร้างก็คืออารัชหรือว่าบัลลังก์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองคราวนี้ในสองทัศนะเนี่ยถามว่ามีหลักการมีหะดีษมีอัลกุรอานมาสนับสนุนมากน้อยแค่ไหนนะครับเราก็มาพูดถึงทัศนะแรกก่อนนะครับที่บอกว่าสิ่งแรกที่อัลลอฮ์ทรงสร้างนั้นก็คือปากกาตามหะดีษนะครับซึ่งรายงานโดยท่านอุบาดะห์อิบนุซอมิตนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวไว้ว่านะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า อินนะอัวละมาคอละกัลลอฮุอัลกอลัม แท้จริงสิ่งแรกที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างนั้นก็คือปากกา และเป็นไงฮะ ซุมมะกอละละฮูอุกตุบ หลังจากนั้นอัลลอฮ์ก็จะสั่งกับปากกาว่าจงเขียน จงบันทึกนะครับฟะจารอฟีติลกัสซาอะห์บิมาฮุวะกาอินุนอิลายอมิลกิยามะห์ ตั้งแต่เวลานั้นมานะครับก็จะมีการเขียนบันทึกหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันแรกจนถึงวันกิยามะห์เขียนไว้หมดบันทึกไว้หมดทุกอย่างแล้ว ซึ่งปากกานะในบางหะดีษก็บอกว่าจัฟฟัลกอลัมนะครับปากกา แห้งแล้วสิ่งที่อัลเลาะห์ทรงกำหนดมันก็เป็นไปตามนั้นหมดแล้วนะครับกอดอกอดัรทั้งหมดมันก็เป็นไปตามสภาพนั้นแล้วด้วยเหตุนี้นะฮะ อุลามะกลุ่มแรกจึงบอกว่าสิ่งแรกที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมาก็คือปากกา อันนี้เป็นทัศนะที่1นะครับทัศนะที่2ซึ่งเป็นทัศนะของจุมฮูรอุลามะและก็เป็นทัศนะที่น่าจะมีน้ำหนักที่สุดนะครับก็คือสิ่งแรกที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาน่ะทรงสร้างก็คืออารัช ไม่ใช่ปากกาหะดีษก็ตรงกับหะดีษที่ผมได้ยกกับพี่น้องครั้งก่อนแล้วก็จะมีหะดีษบทอื่นซึ่งรายงานโดยท่านอิหม่ามมุสลิมนะครับหะดีษที่ว่ากะตะบัลลอฮุมะกอดิรุลคอลาอิก อัลลอฮ์ทรงบันทึกทรงกำหนดนะครับ กอดอกอดัรต่างๆของบรรดามัคลุกทั้งหมดนะครับกอบลายัคลุกอัสมาวาติวัลอัรฎบิคอมซีนอัลฟัสนะก่อนที่พระองค์จะทรงสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินถึง 50,000 ปี กอดอกอดัรนะฮะที่พี่น้องนั่งฟังอยู่ตรงนี้เนี่ยที่พี่น้องกำลัง หรือแม้กระทั่งผมที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับหรือว่าอะไรก็ตามที่อยู่รอบๆพี่น้องตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดไว้แล้วก่อนสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินถึง 50,000 ปี อายุของชั้นฟ้านะฮะเท่าที่นักวิทยาศาสตร์เขาคำนวณนะฮะจากทฤษฎีบิ๊กแบงที่ผมได้เล่ากับพี่น้องครั้งก่อนเขาบอกว่าอายุของเอกภพเนี่ยนะฮะน่าจะอยู่ประมาณ 13,000 กว่าปี 13,000 ล้านปีนะฮะถึง 14,000 ล้านปีโดยประมาณอันนี้เป็นการคำนวณของนักวิทยาศาสตร์ซึ่งสุกผิดว่าเราว่าอะไรอันนี้เราไม่รู้แต่ที่แน่ๆนะฮะ การเกิดของเอกภพไม่ว่าจะเป็น กี่ปีก็แล้วแต่ ก่อนหน้านี้จะเป็นกี่ปีก็แล้วแต่เนี่ย ที่สำคัญก็คือว่าอัลลอฮ์ได้ทรงกำหนดกอดอกอดัรก่อนที่พระองค์จะสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินไว้เรียบร้อยแล้วครับอัลลอฮ์ทรงกำหนดไว้ก่อนแล้วถึงกี่ปีครับ 50,000 ปี การที่เราจะเป็นอะไรจะเป็นมุสลิมคนหนึ่งจะเป็นกาเฟรคนหนึ่งจะทำความดีคนหนึ่งจะทำความชั่วคนหนึ่งจะใส่เสื้อแดงคนหนึ่งจะใส่เสื้อเหลืองคนหนึ่งจะโกงประเทศชาติคนหนึ่งจะกินใต้โต๊ะทั้งหมดอัลลอฮ์ทรงกำหนดไว้หมดแล้วคราวนี้นะฮะตามหะดีษนี้บอกว่าอัลลอฮ์ทรงกำหนดก่อนสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินถึง 50,000 ปีแล้วหะดีษต่อว่าอะไรครับวะอัรชูฮูอะลัลมา ตอนที่กำหนดกอดอกอดัรตอนที่มีการเขียนตอนที่มีการบันทึกเนี่ย ในขณะนั้นน่ะอัรชูฮูอะลัลมาบัลลังก์ของพระองค์นั้นก็อยู่เหนือ น้ำแล้ว แสดงว่าอารัช อาร์ชุนบัลลังก์ของพระองค์เนี่ยมีก่อนที่จะมีการบันทึกกอดอกอดัรมีก่อนที่จะสร้างปากกาซะอีกจากตรงนี้อุลามะจึงบอกว่าอะไรครับสิ่งแรกที่ถูกสร้างเนี่ยจากหะดีษบทนี้เนี่ยไม่ใช่ปากกาหรอกแต่เป็นนะฮะเป็นอารัชที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงได้สร้างไว้ก่อนเป็นสิ่งแรกมีหะดีษสนับสนุนด้วยนะฮะอีกหะดีษหนึ่งนะครับที่ เป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์เช่นเดียวกันนะครับเกี่ยวกับชาวยามันได้มาถามท่านนบีถึง เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างนะครับซึ่งท่านนบีก็บอกว่าการอัลลอฮ์วะลัมยะกุนในครั้งก่อนที่ผมได้คุยกับพี่น้องนะฮะที่ท่านนบีบอกว่าอัลลอฮ์ทรงมีและไม่มีสิ่งอื่นเลย เสร็จแล้วอัลลอฮ์ก็นบีก็บอกว่าอะไรครับวะกานะอัรชูฮูอะลัลมะในขณะนั้นนะฮะหลังจากที่ว่า ตอนแรกที่ว่าไม่มีอะไรเลยยกเว้นพระองค์เนี่ยหลังจากนั้นก็จะมีบัลลังก์ที่อยู่เหนือน้ำของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จากตรงนี้ทำให้อุลามะเขาบอกว่าทัศนะที่มีน้ำหนักเนี่ยน่าจะเป็นอารัชก่อนที่เป็นสิ่งแรกที่ถูกสร้างอ้าว แล้วหะดีษบทแรกล่ะ หะดีษบทแรกบอกว่าอินนาอาวะลาชัย แท้จริงสิ่งแรกใช่ไหมครับคอละกัลลอฮุอัลกอลัมที่อัลลอฮ์ทรงสร้างคือปากกา มันขัดกันไหม อุลามะก็บอกว่าไม่ขัดกัน เพราะว่าหะดีษบทแรกเนี่ยท่านนบีได้บอกคำถามหรือว่าตอบคำถามเกี่ยวกับสิ่งแรกที่ถูกสร้างของโลกดุนยาเนี่ย โลกดุนยาใบเนี่ยครับโลกดุนยาที่มีเอกภพที่มีจักรวาลที่มีพี่น้องทุกคนที่มีอิบลิสมีชัยฏอนมียินนะครับมีมนุษย์มีมาลาอิกะฮ์ทั้งหมดเนี่ยดุนยาเนี่ยสิ่งแรกที่อัลลอฮ์สร้างมานะก็คือปากกา เสร็จแล้วอัลลอฮ์ก็ทรงกำหนดกอดอกอดัตทั้งหมดสำหรับมัคลูกทั้งหมด สร้างชั้นฟ้าสร้างแผ่นดินสร้างมนุษย์สร้างยินสร้างชัยฏอนสร้างอิบลิสไล่มาจนหมดจนถึงวันกิยามะห์ เพราะฉะนั้นก็รวมกันได้2หะดีษนี้ก็คือเฉพาะเรื่องของดุนยาโลกนี้ที่เราอยู่สิ่งแรกที่เราสร้างคือปากกาแต่มัคลูกแรกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมาตั้งแต่แรกเลยก็คืออัลกอลัมก็คืออัลอารชก็คือบัลลังก์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่วนเรื่องของบัลลังก์นะครับลักษณะของบัลลังก์น่ะเป็นยังไงแบบไหนเรากลับมาตอบคำถามก่อนแล้วกัน เมื่อกี้คำถามใช่ไหมฮะที่เราได้ฝากพี่น้องไว้ว่า อัลลอฮฺทรงกำหนดกอดอกอดัตไว้ กำหนดไว้เมื่อไหร่ละกำหนดไว้ตั้งก่อนตั้ง 50,000 ปีก่อนที่จะสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินอีกแล้วก็หลังจากชั้นฟ้าและแผ่นดินมาอีกตั้งกี่ปีล่ะกว่าเราจะเกิดอัลลอฮ์กำหนดไว้หมดแล้วเหรอทำไมล่ะเกิดอะไรขึ้นงั้นเราผิดไหมเราอยู่เฉยๆไม่ต้องไปละหมาดอัลลอฮ์ก็กำหนดแล้วไงพี่น้อง เราไม่ต้องไปละหมาดได้หรือเปล่าเราไม่ศึกษาอัลกุรอานเราไม่ศึกษาศาสนาก็อัลลอฮ์กำหนดไว้แล้วว่าเราจะไม่ได้ศึกษานะครับท้ายที่สุดพออิบลิสลงนรกนะฮะอิบลิสก็อาจจะบอกว่าอัลลอฮ์กำหนดแล้วฉันเป็นชาวนรกหรือว่าใครเข้าสวรรค์ถ้าอัลลอฮ์ ทรงกำหนดฉันให้เป็นชาวสวรรค์ยังไงยังไงฉันก็เป็นชาวสวรรค์แต่ถ้าอัลลอฮ์ไม่ได้กำหนดให้ฉันเป็นชาวสวรรค์ยังไงยังไงฉันก็เป็นชาวนรกถามว่าคำตอบนี้ถูกไหมนะครับ จริงๆแล้วพี่น้องครับก่อนอื่นนะฮะอยากจะเรียนพี่น้องให้พี่น้องได้รับทราบนะครับว่าจริงๆแล้วการกระทำของเราทุกอย่าง การประพฤติปฏิบัติของเราทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะดีหรือว่าชั่ว ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามหลักการศาสนาหรือว่าเป็นสิ่งต้องห้ามในหลักการศาสนาเนี่ยเราเนี่ยมีสิทธิ์เลือกครับ อัลลอฮ์ให้เราเลือกครับพี่น้อง พี่น้องจะไปทางขวามือหรือว่าพี่น้องจะไปทางซ้ายมืออัลลอฮ์ให้เราเลือก พี่น้องจะเปิดรายการ White Channel พี่น้องจะเปิดรายการเรื่องเล่าสีขาวเพื่อมาฟังหรือพี่น้องจะปิดทีวีไม่ฟังหรือว่าจะไปเปลี่ยนช่องอื่นอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พี่น้องนั้น เลือกที่จะกระทำ หรือว่าเลือกที่จะปฏิบัติทั้งสิ้นครับ แต่ การเลือกของพี่น้องทั้งหลายนะฮะไม่ว่าเลือกที่จะฟังรายการเรื่องเล่าสีขาวหรือว่าเลือกที่จะปิดทีวีหรือว่าเลือกที่จะไปธุระข้างนอกหรือว่าเลือกที่อยู่ในบ้านเลือกที่จะทำความดีเลือกที่จะทำความชั่วนั้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันอยู่ภายใต้ความรู้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้นะฮะเรารู้ว่าอัลลอฮ์นั้นทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง มีอะไรบ้างล่ะครับที่อัลลอฮ์ทรงไม่รู้มีไหมฮะมีอะไรที่อัลลอฮ์ทรงไม่รู้ไม่มีครับทุกสิ่งทุกอย่างในเอกภพในจักรวาลในชั้นฟ้าในแผ่นดินในสวรรค์ในนรกทุกสิ่ง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งที่ใหญ่ที่สุดเรื่องที่เล็กที่สุด เรื่องของอะตอมเรื่องของควาร์กหรือว่าเรื่องของอะไรก็ตามนะทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นทรงรู้ ด้วยเหตุนี้ครับพี่น้องอัลลอฮ์ทรงรู้ครับ รู้ว่าเรานั้นจะเลือกที่จะทำความดี หรือเลือกที่จะทำความชั่ว อัลลอฮ์ทรงรู้ว่านายกนั้นเลือกที่จะเป็นมุสลิมหรือเลือกที่จะปฏิเสธพระองค์ความรู้ของพระองค์ครอบคลุมทุกอย่างครับ อัลลอฮ์กำหนดกอดอกอดัรมาทั้งหมดตามความรู้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครับก็ยกตัวอย่างนะฮะอย่างเช่นรายการ White Channel นะครับของเราหรือว่ารายการเรื่องเล่าสีขาวนะพี่น้องเลือกใช่ไหมฮะที่จะดู หรือเลือกที่จะไม่ดูคนคนหนึ่งเลือกที่จะเป็นมุสลิมหรือเลือกที่จะเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการเลือกตรงนี้เนี่ยถามว่าอยู่พ้นความรู้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่คำตอบคือไม่ครับ ทุกอย่างอัลลอฮ์ทรงรู้อย่างชัดเจนอย่างชัดแจ้งว่า เรานั้นจะเลือกที่จะไปทางไหนจะไปทางขวาหรือว่าไปทางซ้ายด้วยเหตุนี้ครับพี่น้องอัลลอฮ์ได้กำหนดกอดัรนะครับตักดีรกอดอกอดัรทั้งหมดเนี่ย ตามความรู้ของพระองค์พระองค์รู้ครับว่าพี่น้องจะเปิด White Channel พระองค์ก็กำหนดครับว่านายคนนี้ก็จะเปิด White Channel วันนี้วันนี้วันนี้ พระองค์รู้ว่าคนอิบลิสเนี่ยจะปฏิเสธต่อพระองค์แน่นอนฮะจะไม่ยอมกราบไหว้ไม่ยอมสุญูดต่อนบีอาดัม อัลลอฮ์ก็ทรงบันทึกไว้ในตั้งแต่นานแล้วฮะกอดอกอดัรอัลลอฮ์ทรงกำหนดไว้เรียบร้อยแล้วว่าอะไรครับอิบลิสนั้นท้ายที่สุดจะปฏิเสธไม่ยอมกราบไหว้นบีอาดัม แล้วท้ายที่สุดอิบลิสนั้นจะเป็นชาวนรกตลอดกาลอันนั้นคือสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดนะครับพี่น้องเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดไว้ตามความรู้ของพระองค์ซึ่งพระองค์ทรงรู้ครับว่าเรานั้นจะเลือกที่จะทำหรือไม่ทำอะไร ด้วยเหตุนี้นะฮะใครที่จะมาอ้างนะว่า ฉันน่ะไม่ไปละหมาดนะตอนนี้เนื่องจากว่าอัลลอฮ์ไม่กำหนดไง ฉันไม่ไปทำความดีวันนี้ก็อัลลอฮ์ไม่กำหนดไงเลยไม่ไปทำความดีฉันน่ะอยากจะนะบริจาค เงินหรือว่าบริจาคช่วยเหลือให้สถานี White Channel ของเราบ้างนะครับสัก10,000 บาท 20,000 บาทก็แล้วแต่นะครับพี่น้องก็บอกว่าที่ฉันไม่บริจาคก็เพราะว่าอัลลอฮ์ไม่ทรงกำหนดให้ฉันบริจาคอันนี้เป็นข้ออ้างไม่ได้แล้วนะพี่น้องเพราะอย่างที่ผมเรียนพี่น้องเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปฏิบัติเป็นสิ่งที่เราเลือกทั้งหมดแต่อัลลอฮ์ทรงรู้ว่าเราจะเลือกอะไรอัลลอฮ์ก็ทรงกำหนดครับกระดอกระดัดมากำหนดตามที่เราเลือกและท้ายที่สุดการที่เราจะเป็นมุสลิมที่ดี การที่เราจะเป็นมุมินที่ดีการที่เราจะกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่พระองค์ทรงพอพระทัยเราหรือทรงโกรธกริ้วเราเนี่ยมันก็มาจากการที่เราเลือกที่จะปฏิบัติแล้วทั้งสิ้นนะครับพี่น้องครับ คราวนี้นะฮะคงได้รับความกระจ่างบ้างนะครับไม่มากก็น้อยเกี่ยวกับเรื่องของกระดอกระดัดตรงนี้นะครับ เรากลับมาพูดเรื่องของสิ่งถูกสร้างต่อนะครับ เพราะฉะนั้นได้ข้อสรุปแล้วว่าสิ่งแรกนะครับตามทัศนะของจุมฮูรอุลามะที่อัลลอฮ์ทรงสร้างก็คืออารัชหรือว่าบัลลังก์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็หลังจากนั้นนะฮะส่วนปากกาที่ใช้ในการจดในการกำหนดกอดอกระดัรทั้งหมดที่เกิดขึ้นของมัคลุกทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งแรกเหมือนกันแต่เป็นสิ่งแรกของดุนยาของเราในดุนยานี้นะครับก็คือเป็นสิ่งแรกที่ว่าพวกเรานะก่อนที่จะมาอยู่ในดุนยาเนี่ยเราก็จะสร้างสิ่งแรกเลยคือปากกานะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับคราวนี้เรากลับมาดูเรื่องของอารัชกันอีกทีหนึ่งว่าจริงๆแล้วอารัชหรือว่าบัลลังก์เนี่ยเป็นอะไรเป็นยังไงมีลักษณะแบบไหนยังไงบ้างนะครับสามารถที่จะตีความได้หรือเปล่า ในอายะห์กุรอานนะครับพี่น้องคงจะได้อ่านนะครับก็จะเจอจะมีหลายอายะห์มากเลยที่อัลลอฮ์จะบอกว่าอะไรครับอัลลอฮ์นั้นทรงอยู่บนบัลลังก์นะครับทรงประทับอยู่บนบัลลังก์นะครับบางอายะห์ที่อัลลอฮ์บอกว่าอัลเราะห์มานอัลอาร์ชิสตาวานะครับอัลเราะห์มานนะครับก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนะผู้ทรงเมตตานั้นนะอยู่ประทับอยู่บนอะไรครับบัลลังก์ของพระองค์เองนะครับหรือว่าจะมีอายะห์อื่นซึ่งมากมายฮะซุมมัสตาวาอัลอาร์ชหลังจากนั้นพระองค์ก็ ทรงอยู่บนเหนือบนบัลลังก์อายะห์ต่างๆเหล่านี้นะฮะอุลามะหลายคนนะครับเขาจะพูดหรือว่าพูดคุยว่าทำไมในกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์ถึงได้บอกถึงอารัชไว้เยอะแยะหลายอายะห์เหลือเกินพูดถึงเรื่องชั้นฟ้าก็ต้องพูดถึงเรื่องอารัชพูดถึงเรื่องการสร้างอัลลอฮ์ก็จะพูดถึงเรื่องอารัชพูดถึงเรื่องการสร้างชั้นฟ้าแผ่นดินเอกภพต่างๆท้ายที่สุดอัลลอฮ์ก็จะต้องบอกว่าพระองค์นั้นทรงอยู่เหนืออารัชเหนือบัลลังก์ของพระองค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอุลามะเขาบอกว่าการที่อัลลอฮ์ทรงเน้นนะฮะ การที่อัลลอฮ์ทรงบอกตรงเนี้ยมันเป็นการบอกเน้นให้รู้ว่าอารัชของอัลลอฮ์นั่นนะอัลลอฮ์ทรงสร้างแล้วก็มีจริงนะ ไม่สมควรที่เรานั้นจะมาตีความ เหมือนกับว่ามีคนคนหนึ่งนะครับบอกเราว่าที่บ้านฉันมีพัดลมนะ เดี๋ยวก็บอกว่าที่บ้านฉันมีพัดลมนะที่บ้านฉันมีพัดลมนะบอกหลายๆครั้งนะฮะเป็นการเน้นนะฮะว่าสรุปแล้วที่บ้านเขานะมีพัดลมแน่คงจะไม่มีอย่างอื่นหรอกใช่ไหมฮะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับอัลลอฮ์เน้นไม่รู้กี่ที่กี่ที่ท้ายสุดเนี่ยถ้าเรายังตีความว่าอารัชเนี่ยเป็นอันนั้นเป็นอันนี้เนี่ยท้ายสุดมันก็ตีความไม่ได้ตรงกับคำพูดของท่านอิบนุกะซีรนะครับ อิบนุกะซีรนะครับซึ่งเป็นอุลามะระดับ เขาเรียกว่าระดับอาวุโสนะครับซึ่งถือว่าเป็นอุลามะที่เป็นที่ยอมรับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตามนะครับทั้งคนที่ปฏิเสธการมีอารัชของอัลลอฮ์หรือว่าคนที่ตีความการว่าอารัชของอัลลอฮ์น่ะหมายถึงอำนาจหมายถึงอะไรก็ตามเนี่ยท่านอิบนุกะซีรก็บอกไว้ในหนังสือของท่านนะครับในหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อันบิดายะวะนีฮายะของท่านบอกว่าอะไรครับคนอารัชเนี่ยความหมายมันก็ชัดเจนตามนัยยะทางภาษาของภาษาอาหรับหมายถึงที่พำนักที่นอนนะครับของกษัตริย์ อิบนุกะซีรบอกงั้นนะฮะเพราะฉะนั้นการที่จะตีความอารัชเป็นสิ่งอื่นเนี่ยท่านมีทัศนะว่ามันไม่ใช่เป็นแบบตามนั้นนะครับท่านก็ได้ยกถึงลักษณะของอารัชนอกจากว่าท่านจะบอกความหมายแล้วนะฮะ ท่านยังได้ยกอายะอัลกุรอานนะครับที่เกี่ยวข้องกับอารัชหลายๆที่นะครับในเรื่องของ ราชินีแห่งซะบะนะครับพี่น้องคงจะจำได้ภรรยาของท่านนบีสุไลมานเนี่ยก็จะมีเหมือนกันที่อัลลอฮ์บอกว่านะครับวะลาฮาอัรชุนอะซีมและสำหรับนางเนี่ยก็จะมีอารัชที่ใหญ่มาก อิบนุกะซีรก็ยกมาตรงนี้แหละฮะบอกว่าคำว่าอารัชเนี่ยมันตามความหมายเนี่ยมันตีความไม่ได้หรอกมันก็หมายถึงที่พำนักที่ประทับนั่นแหละเพียงแต่ว่าพี่น้อง อารัชของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไม่ได้เหมือนที่เราคิดครับ บางคนเขาเลยเถิดไปถึงว่ามีอารัชแสดงว่าอัลลอฮ์ต้องพึ่งพิงจะต้องไปพำนักสิอย่างนี้ไม่ได้ดิชิริกตกศาสนาไปหมดไม่ใช่ครับการสร้างอารัชของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้สร้างเพื่ออะไรล่ะครับไม่ได้เพื่อพักพิงไม่ได้เพื่ออะไรครับเพราะว่าอัลลอฮ์นั้นเป็นพระเจ้าครับทุกสิ่งทุกอย่างต้องพึ่งพาพระองค์แต่พระองค์นั้นไม่พึ่งพาอะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นการสร้างอารัชของพระองค์นั้นนะฮะลักษณะของอารัชเป็นยังไงแบบไหนยังไงนะวัลลอฮุอาลัมครับอัลลอฮ์บอกว่าอารัชมีเราก็บอกว่ามีครับอัลลอฮ์บอกไว้ในอายะกุรอานไม่รู้กี่ที่ว่าอารัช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 อัลลอฮ์ทรงอยู่ประทับอยู่เหนืออารัชอัลลอฮ์ทรงอยู่เหนืออารัชของพระองค์มีเป็นสิบสิบที่เป็นร้อยร้อยที่เราจะปฏิเสธหรือว่าเราจะไม่ยอมรับอันนี้ผมว่ามันน่าเป็นห่วงนะฮะ น่ากลัวเหมือนกันและท้ายที่สุดนะครับอารัชตรงเนี้ย ที่แปลกกว่านั้นใน หะดีษที่กล่าวถึงเรื่องอารัชมีหะดีษซอฮีฮ์จำนวนมากนะฮะที่พูดถึงลักษณะของอารัชซึ่งไม่สามารถที่จะตีความได้ยกตัวอย่างเช่นที่ผมได้คุยกับพี่น้องฮะ4อย่าง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมากับมือนะฮะมือของพระองค์เอง1ใน4ก็คืออารัช บัลลังก์นั่นเองครับถ้าเราจะบอกว่าอารัชมันแปลว่าพลังใช่ไหมแปลว่าอำนาจแสดงว่าอัลลอฮ์เนี่ย สร้าง อำนาจด้วยกับมือของพระองค์เหรอพี่น้องจะแปลไงคือบางคนก็ตีความใช่ไหมฮะมือก็แปลว่าอำนาจอารัชก็แปลว่าอำนาจงั้นถ้าหะดีษบทนี้ฮะอัลลอฮ์สร้าง4อย่างมาด้วยกับพระหัตถ์ของพระองค์ก็ต้องแปลว่าอัลลอฮ์สร้าง4อย่างด้วยกับอำนาจของพระองค์1ปากกา2อารัชใช่ไหมก็แปลว่าอำนาจแสดงว่าอัลลอฮ์สร้างอำนาจมาด้วยกับอำนาจของพระองค์ ถามว่าความหมายมันได้ไหมพี่น้อง หะดีษซอฮีฮ์บทเนี่ยถ้าเราจะตีความความหมายได้ไหมฮะความหมายมันก็ไม่ได้พอความหมายไม่ได้ปุ๊บเนี่ยอุลามะนะครับไม่ว่าจะเป็นสลัฟรุ่นก่อนหรือแม้กระทั่งอุลามะรุ่น จนถึงปัจจุบันนะฮะส่วนใหญ่เขาก็ไม่ตีความในเรื่องของอารัชตีความไม่ได้แน่นอนคราวนี้นะครับพี่น้องเรามาพูดคุยกับพี่น้องในเรื่องของ ลักษณะของอารัชกันบ้างนิดหน่อยนะครับ คราวนี้ท่านอิบนุกะซีรเนี่ย ได้ยกทัศนะอุลามะเกี่ยวกับเรื่องของอารัชไว้อยู่2ทัศนะด้วยกันอันแรกเป็นทัศนะของอุลามะกลุ่มสายอาชัยเราะห์นะครับหรือว่าพวกปรัชญานักปรัชญาหรือว่าอาลุลกะลามบางส่วนนะครับซึ่งท่านบอกว่า อุลามะกลุ่มนี้เนี่ยเขาบอกว่าอารัชเนี่ยหมายถึง วงโคจรหรือว่าหมายถึงจักรวาลหรือว่าหมายถึงเอกภพหรือว่าหมายถึงที่อยู่ของบรรดาดวงดาวต่างๆอันนี้เป็นการตีความนะครับซึ่งท่านอิบนุกะซีรก็บอกชัดเจนแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะตามความหมายความตามหลักภาษานะฮะอย่างที่ผมยกตัวอย่างนะหะดีษต่างๆและกุรอานต่างๆต่างก็มายืนยันว่าอารัชนั้นไม่ใช่แปลว่าเอกภพจักรราศีหรือว่าพวกดวงดาวต่างๆมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ คราวนี้ลักษณะของอารัชนะครับที่ท่านอิบนุกะซีรได้ยกให้กับเราหรือว่าได้เล่าให้พวกเราฟังจะมีหลายๆทัศนะหรือว่าหลายลักษณะด้วยกันอันแรกที่สุดนะครับที่เป็นที่ยอมรับในอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ทั้งหลายก็คือว่าอารัชน่ะจะมีขาของมัน หมายความว่าบัลลังก์เนี่ยนะฮะจะ มีขาของมันอยู่ซึ่งลักษณะของขาอยากบอกพี่น้องนะฮะลักษณะของขาลักษณะของบัลลังก์เนี่ยวัลลอฮุอาลัมไม่มีใครรู้ครับ เราไม่รู้หรอกว่าลักษณะของอารัชของพระองค์เป็นยังไงแต่ที่แน่นอนก็คืออัลลอฮ์ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีอารัชอย่างแน่นอน อารัชเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่จำเป็นใดๆทั้งสิ้นเพราะทุกสิ่งทุกอย่างต้องพึ่งพาอัลลอฮ์ แต่ อัลลอฮ์นั้นจะไม่ทรงพึ่งพาหรือว่าพิงหรือว่าอิงอยู่กับสิ่งใดทั้งสิ้น อันนี้เป็นลักษณะที่เราต้องเชื่อและก็อิหม่านอย่างถูกต้องคราวนี้อารัชเนี่ยมีขา ส่วนขาของอารัชเนี่ยเป็นยังไงวัลลอฮุอาลัมนะครับมีหะดีษซอฮีฮ์ ที่กล่าวถึงลักษณะของขาหรือว่าได้บอกถึงเรื่องราวเกี่ยวกับขาของอารัชนะครับอย่างในหะดีษของหะดีษบทหนึ่งนะฮะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงการฟื้นคืนชีพ ของมนุษย์ในวันอาคิเราะห์นะฮะหลังจากที่พวกเราเน่ะเสียชีวิตไปนะครับหลังจากที่มีการเป่าเขาสัตว์แล้วก็ท้ายที่สุดมีการเป่าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างฟื้นคืนชีพเนี่ยท่านนบีบอกว่าตอนที่ฉันฟื้นคืนชีพขึ้นมาเนี่ย ฉันเห็นนบีมูซาอะลัยฮิสสลามอยู่ที่ไหนนะฮะ ที่ขา ของอารัช ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว หมายความว่านบีมูซาน่ะเป็นไงฮะไปอยู่ที่ขาอยู่ที่อารัชของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปรอตรงนั้นแล้วเนี่ย ท่านนบีก็เลยไม่แน่ใจนะครับท่านนบีบอกว่าฉันไม่แน่ใจว่า ท่านนบีมูซาน่ะฟื้นคืนชีพขึ้นมาเป็นคนแรกนะครับแล้วก็ไปอยู่ที่อารัชของพระองค์ไปอยู่ที่ขาอารัชบัลลังก์ของอัลลอฮ์น่ะหรือว่าท่านนบีมูซาไม่ได้เป็นคนที่หมดสติหรือว่าหมดสภาพหรือว่าสูญเสียชีวิตไปนะครับแล้วก็ฟื้นคืนชีพมาพร้อมกับเราเนื่องจากว่าอยู่ๆก็เห็นเลยนะฮะเห็นท่านนบีมูซาก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะนบีมูซาหมดสติไปด้วยตอนที่ถูกเป่าเขาสัตว์ตอนนั้นหรือเปล่าหรือว่าท่านนบีมูซานั้นอยู่แบบนั้นนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย หะดีษบทนี้จึงเป็นหะดีษที่แสดงนะครับหรือว่าบอกว่าอารัชของอัลลอฮ์นะครับก็จะมีขาเหมือนกันแล้วก็ลักษณะ ที่สองนะครับหรือว่าที่เกี่ยวข้องกับอารัชนะครับในประเด็นที่สองก็คือว่าอารัชนั้นนะจะมีมาลาอิกะฮ์แบก จะมีมาลาอิกะฮ์ที่ทำการแบกอารัชของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่หลายท่านด้วยกันตรงนี้นะฮะจะมีในอายะห์กุรอานนะฮะวะยะฮมิลุอัรชร็อบบิกะเยามะอิดินฟาวกะฮุมเยามะอิดินซะมานียะห์ อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในอายะห์กุรอานอายะห์หนึ่งนะฮะบอกว่าและ จะมีบรรดามาลาอิกะฮ์นะครับทำการแบกบัลลังก์ของพระองค์ในวันนั้น ก็คือวันกิยามะห์เนี่ยนะฮะซะมานียะห์8ท่านด้วยกัน อายะห์นี้บอกนะครับบอกว่าจะมีบรรดามาลาอิกะฮ์ที่แบกอารัชของพระองค์ในวันกิยามะห์นะ8ท่านคือถ้าตีความอารัชเป็นอำนาจนะฮะก็คงจะต้องแปลว่า และในวันนั้นนะฮะก็จะมีบรรดามาลาอิกะฮ์8ท่านแบกอำนาจของอัลเลาะห์ตะอาลาไม่รู้จะแบกยังไงนะพี่น้องการตีความบางทีมันตีไม่ได้ครับ ตรงเนี้ยเนี่ยเหมือนกับบอกชัดเจนเลยนะฮะว่าอารัชเนี่ยเป็นสิ่งมัคลุกเป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ทรงสร้างมาแน่นอนเสร็จแล้วมัคลุกหรือว่าสิ่งที่อัลเลาะห์ทรงสร้างมาเนี่ย มีมาลาอิกะฮ์แบกอยู่8ท่านด้วยกัน แต่ว่าตรงนี้นะฮะก็มีสายรายงานหะดีษที่เป็นหะดีษซอฮีฮ์เหมือนกันนะครับที่บอกถึงว่าการแบกอารัชของอัลเลาะห์ที่ว่ามีมาลาอิกะฮ์แบกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะจะมีบางหะดีษบอกว่าอะไรครับ การแบกน่ะฮุมุลเยามาอัรบะ ในช่วงดุนยาในช่วงเนี่ยนะฮะมาลาอิกะฮ์ที่ทำการแบกอารัชของพระองค์เนี่ยจะมี4ท่าน ฮุมุลเยามาอัรบะ มีอยู่4ท่านด้วยกันที่แบกอุลามะก็เลยเอ๊ะยังไงนะฮะมีรายงานมาบอกว่ามีมาลาอิกะฮ์4ท่านแบกอารัชแต่ว่าในอายะห์กุรอานอัลลอฮ์บอกว่าอะไรครับวะยะฮมิลูอัรชร็อบบิกะฟอกะฮุมเยามะอิซินซะมานียะห์แต่มีคนที่แบกบัลลังก์ของอัลลอฮ์นะ8ท่านสรุปว่า8ท่านหรือว่า4ท่านกันแน่นะครับก็อินชาอัลลอฮ์เราคงจะมาพูดคุยกับพี่น้องในรายละเอียดของลักษณะของอารัชหรือว่าบัลลังก์ในต่อไปในครั้งต่อไปนะครับวันนี้เรื่องเล่าสีขาวของเราอาจจะฝากพี่น้องติดไว้ตรงนี้นิดนึงแล้วเราก็มาต่อกันต่อไปในครั้งหน้านะครับขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอภัยให้กับพวกเราทุกคนทรงรักและเอ็นดูพวกเราทุกคนนะครับวันนี้ผมคอลิดวารีขอฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์